ก็ว่า ไม่ยึดสัจจะ ไม่หลงไม่บ้าไม่โง่ไปหลงไอ้สิ่งที่เรียกว่าสัจจะจนกลายเป็นสัจจาภินิเวศ สัจจาภินิเวศมันก็จะพูดว่าฉันเท่านั้นถูกแกผิด ฉันเท่านั้นรู้แกไม่รู้ ฉันเท่านั้นดีแกไม่ดีเนี่ยเป็นสัจจาภินิเวศของคนอื่นผิดหมดนอกจากของตัวเอง นี่เพราะยึดมั่นถือมั่นในสัจจะไม่ถูกสัจจะ เพราะสัจจะเป็นสิ่งที่ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นแต่ต้องสมาทาน สมาทานสัจจะให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์มันก็พอแล้ว ไม่ยึดมั่น ความดีหรือกุศลให้ติดวัฏฏะ ถ้ายึดมั่นในความดีในกุศลก็จะเวียนว่ายไปในวัฏฏะฝ่ายดีเราต้องการขึ้นพ้นวัฏฏะ จึงไม่ต้องยึดถือแม้ในความดี ซึ่งเป็นวัฏฏะฝ่ายดี ไม่ยึดมั่นธรรมะให้เป็นธรรมราคะไปเสีย มีธรรมะอย่างถูกต้องตรงตามกฎเกณฑ์ของธรรมะไม่ต้องถึงกับเป็นธรรมราคะดอก ไม่ยึดอัตตาตัวตนให้เป็นอัตวาทุปาทาน ไม่ยึดนิพพานให้หมดความหมายของคำว่านิพพาน เพราะนิพพานเป็นที่ปล่อยวางทั้งสิ้นหลุดพ้นจากสิ่งทั้งปวงถ้ายังยึดถืออะไรอยู่ไม่เป็นนิพพาน นี่อย่ายึดถือนิพพานให้หมดความเป็นนิพพาน อย่ายึดถือนิพพานเป็นของตนตนเป็นของนิพพานหรือว่านิพพานเป็นตัวตนของนิพพานอย่างนี้มีกล่าวไว้ชัดในพระบาลีว่ายึดถือไม่ได้ อย่ายึดถือกรรม ถ้าไม่ต้องเวียนว่ายไปตามกรรมเราจะต้องการจะหลุดพ้นจากกรรมจะอยู่เหนือกรรม ถ้าไปยึดถือกรรมมันก็ต้อง เวียนว่ายไปตามกรรม อาศัยพระพุทธองค์เป็นกัลยาณมิตรแล้วปฏิบัติตามแล้วก็จะพ้นจากกรรมจะอยู่เหนือกรรมโดยประการทั้งปวง แม้ในโลกนี้ ที่ยังไม่หลุดพ้นนี่จะมีกรรมเป็นของตัวก็ตามใจมันก็เป็นไปตามกรรม แต่ถ้าว่าถึงคราวที่จะได้รับประโยชน์จากพระพุทธศาสนาแล้วจะต้องอยู่เหนือกรรม จะต้องหลุดพ้นจากกรรมอาศัยพระพุทธองค์เป็น กัลยาณมิตรตามคำที่ตรัสเรียกอย่างนั้น แล้วก็จะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายพ้นจากการเวียนว่ายไปตามกรรม อย่ายึดถือบุญมันจะเป็นของหนักขึ้นมา บุญอย่าไปยึดถือเป็นของหนักขึ้นมาสำหรับหนักอกหนักใจสำหรับบ้าบุญจนสิ้นเนื้อประดาตัว อย่ายึดถือความเคร่งไอ้เรื่องเคร่งนั้นมันเป็นเรื่องบ้าเป็นเรื่องเครียดไม่มัชฌิมาปฏิปทา ทำแต่พอดีทำแต่พอดีในลักษณะที่เป็นสมาทานนั่นแหละถ้าเรียกว่าเคร่งก็เคร่งแต่เป็นสมาทานพอดีอย่าเคร่งเครียด จนเป็นบ้าหลังหลงไหลยึดถือในข้อปฏิบัติ ซึ่งตนหลง ไม่ยึดถือพรหมจรรย์ให้กลายเป็นสีลัพพตปรามาส ไม่ยึดถือ แม้แต่ระเบียบ ยึดถือระเบียบแล้วมันจะกลายเป็น คีมหนีบให้เจ็บปวด เอาแต่มีความเป็นระเบียบก็พอไม่ต้องยึดถือระเบียบ เอาแต่ความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็พอ ยึดถือระเบียบมันจะกลายเป็นคีมหนีบตัวเองให้ตกนรกทั้งเป็นอยู่ตลอดเวลา อย่ายึดถือความเป็นผู้ดี <laughs> จนเลยเถิดมันจะเป็นคนบ้าดี แล้วมันจะหมดดีเพราะอวดดีอวดดีจนหมดดีแล้วก็ไม่ยึดมั่นโลกโลกทั้งปวงโลกทั้งหลายโลกทั้งปวงไม่ยึดมั่นโลก หรือไม่ยึดมั่นทั้งหมดไม่ยึดมั่นแต่บางส่วนว่าเป็นของตนนั่นมันจะกัดเอามันจะกัดเอาจะเจ็บปวด <coughs> เอาละเป็นอันว่าเกี่ยวกับการถือ <laughs> ระบบลัทธิอะไรต่างๆนี่ต้องทำอย่างสมาทานไม่ยึดมั่นถือมั่น แต่ทำด้วยสติปัญญา อย่าให้เป็นลูบคลำด้วยกิเลสตัณหา <laughs> มันจะเป็นสีลัพพตปรามาสไปเสียทั้งนั้น เอาทีนี้ก็จะดูต่อไปในเวลาอันเหลืออยู่เล็กน้อยนี้ว่า มันจะเป็นรากฐานของศีลธรรมได้อย่างไร ความไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่จะเป็นรากฐานของศีลธรรมได้อย่างไร ขั้นต้นที่สุดเมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่เห็นแก่ตัว ความ เหลวแหลกเสียหายของศีลธรรมก็คือความเห็นแก่ตัว ทำให้โลภทำให้โกรธทำให้หลงทำให้ประทุษร้ายทำอะไรต่างๆนานาเพราะความเห็นแก่ตัว เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่เห็นแก่ตัวไม่